สวัสดีค่ะ ซิมนะคะ และนี่คือโครงการบ้านปัณณิชาค่ะ วันนี้ซิมจะพาทุกคนมาดูโครงการใหม่ของปัณณิชานะคะ ด้วยคอนเซปต์ของที่นี่คือคุ้มค่าน่าอยู่ เหมาะสำหรับจุดเริ่มต้นของทุกครอบครัวค่ะ โครงการบ้านปัณณิชาสัตหีบแห่งนี้นะคะ เราเป็นบ้านวิถีใหม่ โดดเด่นด้วยดีไซน์ที่เรียบง่าย แต่ทันสมัยมากๆค่ะ พูดเรื่องของการเดินทางเข้าออกสะดวกมากๆค่ะ ซึ่งก็สามารถเดินทางสู่ถนนเส้นหลักได้อีกหลายทาง ไม่ว่าจะเป็นทั้งถนนสุขุมวิท ถนน สามสามหนึ่ง ถนน สามสามสอง รวมถึงใกล้โรงพยาบาลสมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์ และยังใกล้กับสนามบินอู่ตะเภาอีกด้วย โครงการอยู่ในพื้นที่ชุมชนเลยนะคะ รายล้อมไปด้วยแหล่งอำนวยความสะดวกแบบครบครัน ทั้งตลาด สถานที่ท่องเที่ยว ห้างสรรพสินค้า สถานศึกษา โรงพยาบาล และสถานที่ราชการต่างๆ สำหรับโครงการปัณณิชามีทั้งหมด แปด ยูนิตด้วยกัน เป็นบ้านเดี่ยวชั้นเดียว พื้นที่ใช้สอย เก้าสิบห้า ตารางเมตร ที่ดินเริ่มต้น สามสิบแปด ตารางวา จัดฟังก์ชันนะคะ สอง ห้องนอน สอง ห้องน้ำ หนึ่ง ห้องครัว แล้วก็ สอง ที่จอดรถ ดูกันนะคะ เมื่อสักครู่ทุกคนน่าจะได้เห็นภายในบ้านกันไปแล้ว นอกจากนี้ยังมีความพิเศษอีกหลายจุดที่ซิมจะพาทุกคนไปดู อยู่เบื้องหลังนี้แล้วก็คือปัณณิชา ตามซิมมาดูกันเลยค่ะ พื้นที่ตรงนี้นะคะก็เป็นส่วนของ living room นะคะ ซึ่งก็ connect เชื่อมต่อกันทั้งหมดเลยในโซนนี้ไม่ว่าจะเป็นห้องนั่งเล่นพักผ่อนตรงด้านนี้ ก็สามารถนั่งเล่นพร้อมรับธรรมชาติกับแสงหน้าต่างได้อย่างลงตัว เรามาดูกันที่ Master Bedroom กันค่ะ
ในห้อง Master Bedroom ทุกคนต้องชอบอย่างแน่นอนเลยค่ะ เพราะว่ามีกระจกเข้ามุมด้วยดีไซน์เปิดโล่ง สามารถ take view เต็มๆได้เลยนะคะ รวมถึงมีห้องน้ำในตัวอีกด้วย
และอีกหนึ่งห้องนอนเล็กก็สามารถปรับเปลี่ยนได้ตามความต้องการอย่างที่เราเห็นอยู่ตรงนี้ ก็เปลี่ยนให้กลายเป็นห้องนอนของลูกๆได้ค่ะ และเพดานที่นี่มีความสูงพิเศษถึงสูงถึง สามจุดสอง เมตรด้วยกัน ดูบ้านกันเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะคะ ทีนี้เรามาดูในส่วนของนวัตกรรมอีกหลายอย่าง ช่องระบายอากาศช่วยระบายอากาศใต้หลังคา เพื่อช่วยลดความร้อนและความชื้นภายในบ้าน รวมถึงช่วยลดการสะสมของเชื้อโรคด้วย กระจกตัดแสงช่วยลดความร้อนมากกว่ากระจกธรรมดา สีทาผนังที่ช่วยลดความร้อนที่จะเข้ามาภายในบ้าน ซิมยังคงยืนยันนะคะว่าโครงการที่นี่เราออกแบบมาให้เหมาะสำหรับการใช้ชีวิตของทุกๆคนจริงๆค่ะ โดยบ้านปัณณิชามี แปด ยูนิตด้วยกัน รวมถึงบรรยากาศ แล้วก็ทำเลสภาพแวดล้อมต้องบอกว่าดีมากๆจริงๆค่ะ ค่ะว่าที่นี่ขายดิบขายดีมากๆเลยนะคะเพิ่งเปิดตัวไปขายไปแล้วสี่ยูนิตเรียบร้อยนะคะ แม้รู้ขนาดนี้แล้วหากใครสนใจอยากจะมาเยี่ยมชมโครงการนะคะ สามารถโทรเข้ามากันได้เลย ส่วนวันนี้หมดเวลาของซิมแล้ว ครั้งหน้าจะพาไปที่ไหนก็ติดตามกันด้วย วันนี้สวัสดีค่ะ